สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะแจ้งจับลุงพลรุกป่าสงวนสร้างวังพญานาคในที่ดินบ้านกกอกเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 22 มกราคมที่บก.ปทศ.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำเอกสารหลักฐานพิกัดที่ตั้งของสิ่งปลูกสร้างซึ่งอยู่ในเขตป่าดงภูพานจังหวัดมุกดาหารเข้าพบพันตำรวจเอกกฤษณะสุขสมบูรณ์รองผบก.บก.ปทศ.พันตำรวจเอกธนัชชนเก่งกศรีกิจผบก.3 บก.ปทศ.และพงศบก.ปทศ.เพื่อดำเนินคดีกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลแห่งบ้านกกอกพร้อมผู้สนับสนุนตามความผิดฐานพรบป่าสงวนแห่งชาติมาตรา 14 ภายหลังร่วมกันก่อสร้างวังพญานาคและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆจนเป็นต้นเหตุให้ป่าสงวนเสื่อมเสียสภาพป่านายอัจฉริยะกล่าวว่าสำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นป่าสงวนโดยกฎหมายระบุไว้ว่าห้ามเปลี่ยนมือแต่นายชัยพลให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าซื้อต่อมาจากปู่ในราคา 1.5 แสนบาทซึ่งผิดกฎหมายเนื่องจากที่ดินในลักษณะนี้สามารถมอบให้ลูกหลานหรือทายาทได้เท่านั้นอีกทั้งที่ดินทุกแปลงในหมู่บ้านกกอกเป็นป่าสงวนไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่อยู่ในระบบกรมป่าไม้ที่ให้อยู่อาศัยหรือทำการเกษตรได้ก่อนปี 41 แต่นายชัยพลเพิ่งเข้าพักอาศัยในปี 57 และก่อสร้างวังพญานาคปี 63 ตนขอยืนยันว่าไม่ได้จงใจกลั่นแกล้งเพียงแต่เห็นผลประโยชน์ของสาธารณะเป็นหลักนอกจากนี้นายชัยพลยังกล่าวอ้างว่ามีต้นตะเคียนซึ่งไหลมาตามน้ำก่อนนำขึ้นมาให้คนกราบไหว้ซึ่งถือเป็นการหลอกลวงประชาชนและภายหน้าอาจมีการตั้งตู้รับบริจาคทั้งนี้จากการตรวจสอบนั้นท่อนไม้ดังกล่าวเป็นไม้มะค่าโดยหลังจากกรมป่าไม้ตรวจยึดไปก็ไม่หยุดยังนำตอไม้อ้างว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีและหลอกลวงประชาชนซ้ำแล้วซ้ำอีกจึงเข้าแจ้งความดังกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ